อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรัก ความเมตตาความสันติสุขจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟัง เพจอันนูร และก็เพจสมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับตรงกับวันศุกร์นะฮะ ของเดือนตุลาคมนะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งซึ่งทางมัสยิดนะครับของ ดารุลมูนีดนะฮะอยู่บ้านม้าเกาะบนนะฮะได้เรียนเชิญคณะกรรมการนะครับทุกท่านนะฮะและก็ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับที่ จะมีการนะฮะปรับปรุงโรงเรียนนะครับอันเนื่องมาจากว่าโรงเรียนนั้นขณะนี้นะครับเสาของโรงเรียน นะครับเสาเสาของโรงเรียนนะครับ ได้ทรุดนะฮะผุพังมากเลยนะครับกร่อนจนเห็นเหล็กนะฮะเลยวันนี้เลยฮะจึงมี การประชุมนะฮะที่จะซ่อมแซมโรงเรียนถ้าโรงเรียนจะอยู่ด้านหลังนะฮะสีเหลืองๆด้านหลังนู้นนะครับ ก็วันนี้นะฮะจะมีการประชุมนะครับของคณะกรรมการของมัสยิดนะครับ เพื่อที่จะทำการนะครับ ปรับปรุงโรงเรียนนะฮะซึ่งเสามีทั้งหมด สามสิบกว่าต้นนะฮะทุกต้นนะฮะได้ผุกร่อนนะครับแล้วก็ ไม่สามารถนะฮะที่จะ ทำการบูรณะได้นะครับก็อาจจะต้องมีการตอกเสา เข็มขึ้นมาใหม่นะฮะโดยใช้ระบบไฮดรอลิกนะฮะตอกจากทางใต้ถุนอาคารนะครับแล้วก็ ให้เสานั้นได้อยู่คงสภาพ ใหม่นะครับส่วนเสาเดิมนะฮะอาจจะต้อง มีการปรับปรุงใหม่หรือว่ามีการอาจจะต้องทุบทิ้งแล้วก็เสริมเสาคู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาฟังนะครับการประชุมนะครับของคณะกรรมการของมัสยิดกันนะครับว่า อาจจะมีการประชุมนั้นออกมาในรูปแบบใดนะครับ ขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นคณะกรรมการรวมถึงนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนนะครับรวมถึงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ให้การนะครับ ดูแลมัสยิดนะฮะไม่ว่าจะเป็นนะครับวันนี้นะครับก็ได้รับเกียรติจากท่าน ซี อี โอ นะครับคุณยูซุฟบินศรีนะครับก็ซึ่งท่านก็ เป็นประธานนะครับใน การ อบรมนะครับอ่านกอรีอาจารย์บรตันนะฮะท่านก็ได้มาช่วยเหลือตลอดนะครับรวมถึงนะครับ ฮัจญีฟาริดขำวิไลนะฮะก็ซึ่งท่านก็ เป็นเจ้าของเพจอันนูตนะฮะซึ่งจะมาเริ่ม ทำการไลฟ์สดนะฮะเพื่อหายอด รายได้ในการซ่อมแซมโรงเรียนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะมาฟังกันนะว่า ขั้นตอนนะครับหรือว่าวิธีการ ก่อสร้างและวิธีการทำงานเป็นอย่างไรนะครับจากคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับ นะครับนี่คือบรรดานะครับคณะกรรมการนะครับรวมถึงสัปบุรุษนะครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับของมัสยิดดารุลมูนีดนะครับบ้านม้าเกาะบนนะครับ ได้เริ่มนะครับทำการประชุมกันแล้วนะครับ
จากคณะกรรมการ
ครับ
ขอมอบเกียรติบัตรฉบับนี้เพื่อแสดงว่ามัสยิดดารุ้ลมูนี ทะเบียนเลขที่หนึ่งร้อยสามสิบแก่สภาสงฆ์ปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ และจัดส่งรายงานผลการดำเนินงานฐานะการเงินและทรัพย์สินของมัสยิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภายในเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับขณะนี้นะครับ ผู้ที่ทำหน้าที่เป็น
ซึ่งเป็นไปตามเป้าหมายของคณะกรรมการ
ประธานนะครับในการประชุม ครับได้เริ่มนะฮะที่จะ
เพราะว่า
เล่าประวัติของโรงเรียน
ของอย่างนี้ จะเป็นสัปรุษ
นะครับว่า
ที่เป็นทรัพย์สินของมัสยิดเราก็ต้องส่ง
เป็นอย่างไรนะครับให้กับ
ตามที่คณะกรรมการกำหนดไว้คือในช่วงเดือนมีนาคมของทุกๆปี
ทาง ผู้เข้าประชุมทุกท่านทราบนะครับ
สัปรุษที่อยู่สัปรุษที่ตายเราก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบทรัพย์สินที่ใช้ไปที่เหลือก็ต้องแจ้งให้ท่านทราบทุกอย่าง นี่คือ ครั้งแรกของมัสยิดของเราที่ได้ใบเกียรติได้ประกาศเกียรติคุณอย่างนี้ ยังมีอยู่สองมัสยิดเองที่ได้ และตามกำหนดตรงนี้ แล้วก็อะไรก็ เข้าวาระการประชุม ได้
ครับและนี่ก็คือเป็นรายละเอียดนะครับที่ทางคณะกรรมการนะครับของท่านนะครับจะต้องดูรายละเอียดนะครับว่า ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างนะครับการสำหรับการปรับปรุงโรงเรียนในครั้งนี้นะครับ
วาระการประชุม เพื่อ เพื่อจะจะเป็นไอ้นั่นอย่างนั่นก็มากันเยอะคงจะมีเรื่องคุยกันเยอะก็ก็อยากจะรีบดำเนินการ คือวาระที่หนึ่ง ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบสถานก็ได้นั่นแล้วนะครับผม วาระที่สองรับรองรายงานการประชุม ก็อยากให้กรรมการ จะพิจารณาครับ ทุกท่านได้อ่านกันมาแล้วได้มีความคิดเห็นเป็นไงขอให้ประธานของที่ประชุมนะครับ
ครับมัสยิดแห่งนี้นะครับ ก็เป็นมัสยิดดารุ้ลมูนีลนะครับซึ่งมีโรงเรียนนะฮะอย่างที่ผมเรียนทราบว่าโรงเรียนนั้นขณะนี้นั้น
วาระการประชุมทำตามงาน สี่ห้าครั้ง
เสานะครับทุกต้นนะฮะได้มีการปลูกก่อนนะครับ
เสา
เนื่องจากว่า
เจ็ดแปดเก้า
ตอนที่สร้างนะฮะ
ก็รับรองงานครั้งนี้ด้วย
อาจจะไม่ได้มีการนะครับ ให้มันลมมันพัดผ่านนะฮะ
ท่านเห็นว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ทำให้เสานั้นนะฮะผุก่อนนะครับสาเหตุที่รู้เพราะว่าเนื่องจากว่า
แต่พิจารณามันมีหลายเรื่องด้วยกัน
ทางมัสยิดเนี่ยกำลังจะแก้ไขเรื่องบันไดนะฮะก็เลยทุบออกก็เลยเห็นนะครับเสาที่อยู่
ที่ว่าท่านประมูล รายละเอียดตามก็ รายละเอียดการหลายๆอย่าง
ใต้โรงเรียนนะจำนวนสามสิบกว่าต้นนั้นเกิดการผุก่อนนะครับเห็นเหล็กจนเห็นสนิมแล้วนะครับก็เลย
เพราะว่าในส่วนนี้เราได้ส่งล่วงหน้าไว้ประมาณสองสามวัน
มีการประชุมกันนะฮะเพื่อที่จะมีการไลฟ์สดนะครับโดยใช้นะครับเพจอันนูตนะครับของท่านยีฟาริดขำวิไลนะฮะซึ่งจะดำเนินการในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะฮะ แต่ขณะนี้นะฮะกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ท่านที่ถาม
และการรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่คณะกรรมการแต่ละฝ่าย
ขอไม่เสียเวลา
ที่จะต้องรับผิดชอบในแต่ละส่วนนะครับ นะครับก็ ให้ดูนะครับว่า มีใครบ้างนะนี่ก็คือท่านยีเกษม อรุณทรัพย์นะซึ่งเป็นคณะกรรมการของมัสยิดด้วยนะฮะก็เป็น
เอาเลยครับ
หัวเรี่ยวหัวแรงหรือว่าเป็นหัวเรือหลักนะครับที่
ถามไม่ถามครับ อ่าอ่า
ร่วมกันนะฮะจัดงานที่จะให้มีการออก
อ่า
เพจไลฟ์สดของเพจอนุในครั้งนี้นะครับ
มติที่ประชุมก็เป็นอันว่าได้เป็นเอกฉันท์นะครับผม
นี่นะครับก็คือคณะกรรมการนะครับของมัสยิดรวมถึงสัปปุรุษนะฮะและฝ่ายสังเกตการณ์นะครับที่
เรา วาระที่สอง ในวาระที่สาม
จะ
มีสามสิบเป็น
ทราบว่านะครับมัสยิดเรานั้นจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ
ก็ เรา เอาข้อนี้ก่อนแล้วเราเสนอในส่วน
ท่านเหล่านี้นะฮะก็จะได้ช่วยนะฮะช่วยกันอีกแรงหนึ่งที่จะหารายได้เข้ามานะครับ
การซ่อมแซมเสา โรงเรียนที่แตกร้าว
นะครับ นี่จะให้ฟังรายละเอียดเกี่ยวกับ
ก็ท่านมีความคิดเห็นยังไง
เสาของโรงเรียน
แล้วก็จะแสดง ว่าเราจะช่วยจะทำกันแบบไหนก็อันนี้ก็ต้อง ความพร้อมเพรียงของทุกท่านนะครับผมใครมีข้อเสนออะไรก็ขอแจ้งแจ้ง
ผมขอให้ ท่านยูซุฟ ออกแถลงการณ์
ก็เป็น ศึกษา
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติสุขความเมตตาบารมีจากเกียรติอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงกับทุกท่าน นะครับ ผมเองนั้น ก็เข้าเรื่องเลยนะครับผมเองนั้นได้ เห็นรูป เห็นรูปที่ท่านท่านเกษมอรุณบุญทรัพย์เนี่ยส่งให้ผม นะครับเป็นรูปฐานรากของโรงเรียนนะครับซึ่ง มันเกิดการผุแล้วก็แตกร้าวของตัวเสาและคานคอน นะครับซึ่งผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เร่งด่วนนะครับแล้วผมมาในวันนี้นั้นเนี่ยได้เห็นคณะกรรมการมัสยิด ทุกๆท่านนะครับ ก็เห็นและชื่นใจ นะครับมีการพร้อมเพรียงมีการร่วมมือร่วมใจกันนะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ครับ แล้วผมเองนั้นก็จะช่วย สุดความสามารถที่มีอยู่ให้เต็มที่นะครับขอบคุณครับ
ครับผมท่านใดมีข้อเสนอนะครับตอนนี้ ในการ รายงานเพราะว่ารายงานในตัวที่ เรื่องเรื่องงบประมาณเพื่อใช้จ่าย
ครับก็อยาก
ต่อไปที่เคารพครับเรื่อง
จะ เรียนนะครับท่าน
ประมาณตัว
พ่อแม่พี่น้องนะครับ
เออ
สมาชิกของเพจอนุสนะครับ
งานวาระที่สามครับความคืบหน้าเอ้ยไม่ใช่
สมาชิกของเพจ สมาคมสื่อกลางมุสลิมเพื่อสังคมไทยนะครับ
งานซ่อมแซมเสาที่แตกร้าวของใต้ถุนโรงเรียนนะครับ ก็ให้ของบริษัท
เมื่อได้รับ
เสนอมามีของบริษัท
ฟัง นะครับการประชุมในครั้งนี้แล้วนะครับ
เอ็มเอสครับ Engineer
ว่าโรงเรียนของเรานั้นจะต้อง
กับของ All Engineer Service Corporation นะครับ
อสร้างอะไรบ้างนะครับก็อยากฝากเรียนเชิญทุกท่านนะครับร่วมมือร่วมใจกันนะครับบริจาคคนละเล็กละน้อยนะครับ
เรื่องของ method ก็คือวิธีการซ่อมแซมที่เขาเสนอมาในการซ่อมแซมโครงสร้างเสาคอนกรีตเสริมเหล็กในกรณีที่เหล็กเสริมในคอนกรีตเป็นสนิม
เพื่อ มัสยิด โรงเรียนนะครับของมัสยิดนั้นจะได้ แล้วเสร็จแล้วก็ได้มีนักเรียนเรียนกันต่อไปนะครับ
จะทำให้คอนกรีตบริเวณโดยรอบเกิดการแบ่งแตกออกซึ่งจะมีส่งผลกระทบให้กำลังรับน้ำหนักบรรทุกของโครงสร้างดังต่อไปนี้ สำหรับวิธีการซ่อมแซมในการแก้ไขกรณีดังกล่าวสามารถทำได้ตามนี้ข้อหนึ่ง ทำการสกัดคอนกรีตบริเวณที่เหล็กเป็นสนิมออกให้หมดกรณีที่เป็นสนิมมากควรทำการติดตั้งค้ำยันโครงสร้างเพื่อถ่ายน้ำหนักโครงสร้างไปยังโครงสร้างส่วนอื่นๆดังที่มีภาพอยู่ในในใบเสนอราคาให้ประธานดู แล้วก็ข้อสองทำให้ทำการขัดสนิมเหล็กเสริมออกให้หมด หากเหล็กเสริมมีขนาดหน้าตัดน้อย